สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lEVElUP อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Dead by Daylight Serve Beta นะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับ ก็ได้มีการปล่อยฆาตกรตัวใหม่ออกมาครับ นั่นก็คือเจ้าหัวตะปูหรือว่าพินเฮดนั่นเองครับผม โดยรวมนะครับถือว่าทางเกมเนี่ยทำตัวละครนี้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ perk ของเจ้าตัวนี้กันดีกว่า perk แรกนะครับ ล็อกมรณะ หลังจากที่ซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่อง Entity จะปิดกั้นเครื่องปั่นไฟที่มีความคืบหน้ามากที่สุดนาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นออร่าของเครื่องนั้นด้วยนะครับ perk ต่อไปนะครับ คำสาปของเล่น คำสาปของเล่นนะครับ จะเผยออร่าของโทเทมให้ผู้รอดชีวิตที่ต้องคำสาปอยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรเนี่ยเห็น แล้วก็มีเพียงผู้เล่นที่ต้องคำสาปเท่านั้นนะครับ ถึงจะชำระโทเทมนี้ได้ ซึ่ง perk นี้ผมไปลองมาแล้วนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องจับคนแขวนนะครับหนึ่งครั้ง แล้วคนที่โดนเราแขวนนะครับ จะติดสถานะไม่รู้ตัวจนกว่าจะถอนโทเทมนี้นะครับ perk สุดท้ายครับผม ตะขอหายนะ เมื่อผู้เล่นถูกปลดจากตะขอหายนะนะครับ จะติดเอฟเฟกต์สถานะเลือดท่วมและเหวอะหวะ จนกว่าจะได้รับการรักษาให้หายดี ครั้งแรกที่ผู้รอดชีวิตนะครับ ได้รับการรักษาเนี่ย พวกเขาจะโดนทำโทษให้รักษา และการซ่อมแซมลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะบาดเจ็บอีกครั้ง ส่วนความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปิดประตูมิติ แล้วเราเนี่ยสามารถเล็งโซ่ให้ไปโดนผู้รอดชีวิตได้นะครับ ถ้าเราเล็งโดนนะครับ จะมีโซ่มาดึงผู้รอดชีวิตไว้นะครับ ทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเจ้าตัวนี้กันนะครับ ซึ่ง perk ที่ผมเอาไปก็จะมีล็อกมรณะ บาร์บีคิว ตะขอหายนะ แล้วก็รักตัวกลัวตายนะครับ ส่วน add-on ก็จะเป็นสองตัวนี้เลย แล้วผมก็จะเอาโมลิแดงไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นโมลิของเจ้าตัวนี้กัน อย่ารอช้าครับ แล้วก็กดพร้อมไปเลย โอเคครับ เราก็อยู่กันในด่านโกดังข้ามครัวนะ อยู่ไหนกันเนาะเดี๋ยวผมลองไปเช็คเครื่องนู้นแล้วกัน เอ้ย เหมือนจะเจอ สวัสดี สตีฟ สตีฟ แฮริงตัน กำลังจะกลายเป็นตัว rare นะครับ ไม่ใช่ตัว rare ดิ ตัว Limited Edition เออ ตึงไว้ แล้วเราก็สะบัด เรียบร้อยครับ เกมไวไปหนึ่งคน ถือว่าดีมากๆ โอ้โห เสา perk เราอยู่ไกลมาก เอาเสานี้แล้วกัน อยู่ฝั่งนู้นกันสองคนเลยนะครับ เราต้องรีบ หยุดการปั่นไฟของพวกเขา ไม่ทัน เร็วจัดจัด รอเด็ด พอ พอเด็ด คอเด็ด รอพี่ก่อน คอเด็ด รอผมก่อน เอ้ย เอ้ย ยัง เอ้ย หลายอย่าง พับไม้ เอ้ย อ๋อ ผิดจังหวะเลยเมื่อกี้ สวัสดีฮะ ต้องพาไปเสาข้างบนให้ได้ครับ จะหลุดกันไหมเนี่ย คงไม่หรอกมั้ง โอเค โอเคครับ เราเจอเม็ก น้องเม็กของเรา ใช่เม็กปะวะ ใช่แหละ นี่คนนี้เขาจะเป็นสายจูกหรือเปล่า โอเคครับ ผมใส่ add-on ที่ ที่ถ้าโดนโซ่เราแล้วจะเจ็บนะ ไม้บ้านเล็กไม่อยู่แล้วเพื่อน ฉุดกระชากรากถูขึ้นมา โอเคครับ มีคนอยู่หลังบ้านเล็กนะ ผมเห็นอยู่ไกลๆเมื่อกี้ สตีฟแฮร์ริงตันของเรา คนนี้เขาถือรูบิกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไล่คนนี้แหละ เออ โดนไปก่อน ไหนละ เฮ้ยยะ เรียบร้อย หยุดร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้โห อยู่ตรงนู้นกันสามคน ครับ เจอเม็กโทมัส เอ้ย คอเดต คอเดต เดี๋ยววะเนี่ย ยกเลิกก่อนครับ เอ๊ะ สวยครับ โอ้โห เราไม่มีคนไปช่วยสตีฟ จบแล้ว โอ้ย โชคดียังช่วยทัน ก็ว้าไปก่อนเลย
You open the box. I came.
สวัสดี ใช้โซ่ตีไปก่อนครับ ใส่แอดออนแดงมา ก็ต้องใช้ ของมันต้องใช้ จุดกระชากลากถูไว้ เรียบร้อย ตอนนี้มีเม็กกับสตีฟอีกคนนะครับ ที่เราสามารถโมลิได้ อยู่ตรงนั้นกันด้วย ตีไปก่อน เอาเม็กโทมัส เอ้า ชักปลั๊กเฉย อะไรกันครับนี่ สตีฟไปไหนละ เดี๋ยวผมจะโมลิสตีฟนะ ช้าก่อนสตีฟ รอข้าด้วย นายน่ะ กำลังจะตาย ตายซะ อ่า ขนาดล้มยังโดนโซ่ เดี๋ยวจะ พาไปพื้นที่โล่งๆนะครับ ตรงนี้แล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โมลิเจ้าตัวนี้ เอ้า ทำไมบั๊กอะ จบแล้ว
Tear your soul apart.
บั๊กเฉยเลยทุกคน อยู่ไหนกันน้าอีกสองคน อยู่ไหนน้า อยู่แถวนี้หรือเปล่า อ่ะ เจอ พอเด็ดของเรา เรียบร้อย โดนโซ่ตรึง ตายอ่ะ ตายยากไปแล้ว ตายยากไปแล้ว เฮ้ย
The box.
เฮ้ย ยังไม่ไปดีกว่า
You opened it.
เอาไม่ทันละ ยกเลิกไม่ได้แล้ว
And I came.
ไหนวะนั่น อ้าว หายเฉย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากลับไปแขวนอีกคน เสานี้เลยครับ ใกล้ๆ เฮ้ย อยู่นั่น เรียบร้อย อ่า เราไม่ไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวเราจะให้เขาไปช่วยเพื่อนนะครับ สวย อย่างนั้นแหละที่ข้าต้องการ เอ้ย สตีฟอยู่ฝั่งนี้ครับ ขอเดทหนีไป ข้าจะเอาสตีฟ โดน โดนโซ่รั้ง โดนโซ่รั้ง คอเด็ดของเราอยู่ไหนเอ่ยเหมือนผมจะเจอ แต่ว่าเราจะทำแกล้งเป็นไม่เห็นนะครับ เขาอยู่ในบ้านนี้แหละ ไปช่วยเพื่อนที ช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนเถอะ ถือว่าข้าขอร้อง วิ่งไปช่วยเพื่อน ตอนที่แกยังมีโอกาส คอเรตหาไม่ทันละ ฮ่าคอเรตเขาไม่ไปช่วยอ่ะ มันก็โมลิได้เลยนี่หว่า โมลิไปครับ จับถุงแล้วดึงแก้ม โหชักปลั๊กด้วย จากนั้นก็ส่งลงประตูมิติไปครับ สวยๆ เรียบร้อยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า มันจะ บังคับโซ่ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติแค่แบบว่ามีผู้รอดชีวิตนะครับ มาเก็บรูบิกของเจ้าตัวนี้ไปเนี่ย เกจโซ่ที่วนอยู่ล้อมรอบ ผู้รอดชีวิตนะครับ ก็จะหายไปเลย เพราะฉะนั้นผม ยังถือว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ในความคิดผมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย